ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันนะครับ ซึ่งรุ่นที่ผมทำนี่จะเป็นของ ยี่ห้อยโมโฮ โยโมโฮนะครับ คือเราจะบอกชื่อตรงๆก็ไม่ได้ครับ เกรงใจลิขสิทธิ์เขานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาถอดกันเลยนะครับว่าขั้นตอนแรกในการถอดที่จะเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องเนี่ย เราควรที่จะถอดตรงไหนก่อนนะมาดูกัน นี่เครื่องมือหากินผมเลยครับ เครื่องมือประจำตัว นะครับเพื่อน ผมก็ทำการถอดนี้เลยครับ เริ่มที่ ถัง เริ่มที่ใต้ ที่เก็บของนะ มันจะอยู่ข้างๆถังน้ำมันเลยนะครับตัวนี้เราก็ถอดทั้งหมด4ตัว ผมจะลอง จับกล้องไปให้เพื่อนๆดูนะครับ มีที่กลับไหม นะครับ
ไปทำไม ตลาดหลวงพ่ออยู่โน่นไอ้ อยู่โน่นไอ้ เซ็นทรัล โน่นไอ้โน่นไอ้ทำอะไร แล้วมันทำอะไรซื้ออะไร ตลาดมันก็ตลาด
ถอดเสร็จแล้วก็ไว้ในนี้เลยก็ได้ฮะเพื่อความสะดวก
โอ้ มันจะมีอะไรตลาดขายของธรรมดา อยู่เรื่องนี้นน
ยังไม่เป็นยังไม่คลองลาดเก็บได้ง่ายแต่ว่าไปไม่คลองลาดแล้วมันลำบากไงทำตัวลำบาก
เมื่อถอดทุกอย่างอิสระจากกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาคลายน็อต ด้วยสกรูไล4แฉกนะตามจุดนี้ต่อเลย เมื่อเราถอดเสื้อคลุมของมอเตอร์ไซค์ออกมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการถอด สายส่งน้ำมันตัวนี้ต่อเลยนะครับ เพราะว่ามันล็อกอยู่ข้างใต้ไส้หม้อกรองอากาศ ครับเราจะใช้มือล้วงเข้าไปนะครับ ออกมาแล้วหนึ่งตัวนะ แต่ตัวนี้เราก็เอาน้ำมันเอา แกลลอน มาใส่น้ำมันนะครับ หลังจากนี้เราก็จะใช้ กุญแจนะขัน เพื่อจะเปิดสวิตช์กุญแจนะไล่น้ำมันออกมา เมื่อเราบิดสวิตช์กุญแจปุ๊บน้ำมันจะไหลมาทันที เห็นไหมครับ มันจะไหลมาตาม สวิตช์กุญแจตรงที่ว่าสวิตช์กุญแจจะไปต่อปั๊มน้ำมัน เพื่อในการฉีดน้ำมันส่งมาที่ห้องเครื่อง ในการสตาร์ท ประมาณ5วินาทีมันถึงจะดับลงนะครับ แล้วเราก็มาบิดสวิตช์กุญแจใหม่ทุกๆ5วินาทีนะสลับไปสลับมา ซึ่งอาจจะช้านิดนึงนะครับแต่ว่าเป็นอะไรที่เราทำได้นะครับ ครับเมื่อถอดมาถึง ตัว ถังน้ำมันแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีไส้กรอง เบนซินอยู่นะครับแผ่นเบนซินตัวเนี้ย มันคือสาเหตุของการทำให้น้ำมันเนี่ยไหลเข้าได้ไม่สะดวกทำให้รถติดติดดับๆนะตอนช่วงจังหวะที่เราขับไปได้ระยะหนึ่งแล้วติดไฟแดงเนี่ย พอไฟเขียวปุ๊บเราจะออกตัวเนี่ยมันจะติดดับๆก็ เป็นที่ไส้กรองนี่มันตันนะครับให้เราทำการเปลี่ยนหรือว่าซ่อมแซมมันก็ได้นะครับแต่ของผมนี่ผมจะลองซ่อมแซมมาดูนะครับเพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้วร้านค้าคงจะปิดหมด ผมก็จะลองแกะมาแล้วก็ทำความสะอาดมาอีกทีนะครับ ซึ่งมันจะมีรอยซ่อมมีรอยอะไรเงี้ยเพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยตัวนี้เขาใช้ซื้อใหม่เลยนะฮะเพราะมันไม่มีรอยเปิด มันไม่มีที่เปิดเลยครับ นอกจากว่าเราจะทำการ ผ่ามันแล้วก็เย็บปิด ผ่ามันแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็เย็บปิดเข้าไปใหม่ นะครับ อันนี้เราทำแบบว่า แก้ไข ใน ระยะนั้นไปก่อนนะครับ มาเดี๋ยวเราไปจัดการทำกัน ครับผมจะพามาวัดขั้วมอเตอร์กันนะครับว่า แล้วโอห์มที่ ตัวนี้เนี่ย ที่มันไปควบคุมมอเตอร์เนี่ยฮะ มันจะต้องมีโอห์มนะครับระหว่างที่เราวัด เส้นสีชมพูเหลืองขาว ฮะ มันจะมี3ขั้วนะที่ต่อเข้ามอเตอร์เนี่ย ผมจะลองวัดดูนะครับตั้ง R คูณ 1นะครับ ปรับ zero โอห์มเรียบร้อยนะ แต่ตัวนี้ฐานมันไม่เต็มนะฐานมันกำลัง มันอ่อนนะก็เลยอยู่ที่ระดับนี้ปรับ zero โอห์มสุดแล้ว ผมจะทำการวัดนะครับ ถ้าเราจับ สลับสายยังไงก็ได้ขอให้มีโอห์มนะครับ จากเมื่อกี้อยู่ที่ประมาณ2โอห์มนะตอนนี้ขึ้นมาเป็น6โอห์มนะฮะ ก็แสดงว่า ตอนนี้มีอยู่ประมาณ3โอห์ม นะครับ3โอห์มนะครับ ต่อไป เราก็มาวัดตัวนี้ดูบ้างนะครับ เหลืองกับขาว เหลืองกับขาวก็ขึ้นมา6โอห์ม โอเค เมื่อเราวัดได้อย่างนี้ เราก็มาวัด ขาวกับ ชมพูดูบ้าง ขาวกับชมพูนะครับ ปกติมันต้องขึ้นนะครับ
แกก็ตี พูดไม่ฟัง ไปเข้าไปแกล้งเขา
ได้ละ ขึ้นมาประมาณ3 โอห์มเหมือนกันครับ สรุปว่า3เส้นที่เข้ามอเตอร์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ3โอห์ม3โอห์ม3โอห์มไม่ว่าเราจะวัดขั้วไหนก็ตามมันจะขึ้น3โอห์ม นะครับ เสร็จแล้วเรามาวัดทางออกบ้าง ทางออกตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับเราลองมาวัดดูนะครับ ดูนะครับผมยังไม่บังหน้าปัดนี้เพื่อนดู ฝั่งนี้จะ ขึ้นนิดนึงฮะไม่ขึ้นเยอะ ตั้ง R คูณ1นะฮะ ขึ้นอยู่ประมาณ500 โอห์ม นะครับ ขึ้นอยู่ประมาณ500โอห์ม ผมสลับขั้วดูนะครับ ถ้าสลับขั้วมันต้องขึ้นเกือบสุดนะครับ ลองดู จะขึ้นมากกว่ารอบแรกนะฮะ ขึ้นอยู่ที่ประมาณ25โอห์ม25โอห์ม นะครับ25โอห์ม โอเคถือว่าไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ เป็นอันว่าขั้วตัวนี้ผ่านครับมอเตอร์ตัวนี้ผ่านนะครับ ส่วน contact ตัวหน้าสัมผัสตัวนี้เนี่ยครับ ที่มันเป็นตัววัดระดับตัวนี้เนี่ยก็ปกตินะครับผมวัดดูละ เราลองวัดดูอีกทีก็ได้
เข้าไปอยู่ข้างในอยู่เยอะ ร้านยังเปิดไม่เปิด เอาเหรอ
ขึ้นมาที่200โอห์ม ประมาณ100โอห์มครับ ถ้าเราขยับตรงนี้ เข็มมันจะกระดิกตามนะครับ ถ้าเราขยับตรงนี้เข็มมันจะกระดิกตาม เงี้ย นะดำนี้เลยพอมันโยกลูกลอยขึ้นมันก็จะกระดิกตามมือเราเลย นะฮะ ถือว่านี้ปกติครับ เดี๋ยวเราก็มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับในการซ่อมไส้กรองเฉพาะหน้าไปก่อน เมื่อประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ ขับลองเครื่องกันครับว่า สิ่งที่ได้นั้น จะหายไหม จากตอนแรกที่บอกว่าสตาร์ทติดตอนเร่งคันเร่งไปถึง สี่แยกไฟแดงแล้ว ออกตัวปรากฏว่า เครื่องสะดุดแล้วก็ดับไปนะฮะเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง ขณะที่ติดไฟแดง แต่หลังจากที่เราเปลี่ยน ตัวไส้กรอง น้ำมันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองทำการขับขี่กันดูครับว่า อาการสะดุด <coughs> ในระหว่างวิ่งไปกลางทางนั้นจะหายไปไหมนะฮะ ก็เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ดีกว่านะครับผมจะลองให้ดูตอนนี้ดึกละ ครับ เหมือนกับว่าน้ำมันเนี่ยมันไหลลงเครื่องได้ไม่เต็มที่นะฮะ ผมก็เลยสันนิษฐานว่า เป็นที่ตัวกรองน้ำมันเบนซินเนี่ยมันอุดตันนะ แล้วผมก็ได้ทำการเปลี่ยนหรือแก้ไขแล้วนะครับ เรามาลองดูกันนะว่าอาการที่เคยเป็นเนี่ยมันจะหายไปไหม เนี่ย ปิดสวิตช์กุญแจแรกไฟสตาร์ทจะเริ่มขึ้นนะฮะไฟเครื่องไฟ run-in นะพอไฟทุกอย่าง ดับลงแล้วเนี่ยเราก็สตาร์ทเลย จะเห็นได้ว่าเราวิ่งมาไกลมากแล้วนะครับ ร่วมๆกิโลกว่าๆได้แล้วครับ อาการนั้นหายไปเลยอาการที่วิ่งสะดุดสะดุดหายไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าถึงปกติแล้วผมวิ่งมาถึงระยะนี้แล้วเนี่ยถ้าเราหยุดรถหรือเราชะลอเนี่ย มันก็จะสะดุดละแต่ทีนี้มันไม่เป็นละอาการนี้หาย เป็นอันว่าเรา ทำการซ่อมแซมได้อย่างประสบความสำเร็จแล้วครับ เครื่องก็ยังดีนะรอบก็ยังได้นะ ดีเยี่ยมเลย เนี่ยเร่งไปก็ไม่ดับ ปกติถ้าอย่างเงี้ยเร่งแล้วมันจะดับ โอเค ครับสรุป เป็นอันเรียบร้อยครับที่ซ่อมมานะครับหลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยนไส้กรองเปลี่ยนผ้ากรองตัวกรองน้ำมันเบนซินไปแล้วนะครับ ปัญหาทุกอย่างจบ ปัญหาทุกอย่างที่สะดุดวิ่งติดติดติดดับดับเวลาเราติดไฟแดงเนี่ย หมดปัญหานั้นหมดสิ้นไปละ นะเป็นอันว่าการซ่อมของเราเนี่ยมันเป็นไปได้ด้วยดีนะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่อุตส่าห์รับชมกันจนถึงวินาทีนี้นะครับก็ถ้าเกิดโอกาสหน้ามีคลิปอะไรดีๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ติดตามนะครับอย่าลืมนะกดติดตามมาแล้วกดกระดิ่งนะพอกดกระดิ่งเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวพอผมทำคลิปอะไรดีๆขึ้นมาเนี่ยมันจะเด้งขึ้นไปหาพี่เลยนะ เพื่อนๆก็จะได้รับชมรับข่าวสารดีๆเนี่ยต่อไปนะครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่อุตส่าห์รับชมบ๊ายบาย